มามา
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
มา
มามา
อยู่กับปุ๊
ลุงช่างมาเสือ
แม่น้องหมิวนะคะ
ไทเกอร์
ก็วานอนอะ
แสงเนาะ
ได้
ไอ้ที่กดทุ่มกับพัน
มาพี่เสือ
ที่เรามาซื้อกันน่ะเหรอ
ว้ายมันเย็นเมื่อไรนี่แกงผักโคน
เขาก็รวยอยู่ในวันวานแบบ
ได้อันนี้อยู่สองสามหน่วย
โตมาก็จำเลยร้านนาที
โอ้
น้องแมวเป็นไงบ้างอะ
ฮะ
น้องแมวอะ
หายแล้วค่ะ
หายแล้วใช่ป่ะ
มื้อเช้าวันนี้ที่
ประดาต้องตักน้ำไว้ใส่ กระมังไว้ให้เขาเขาจะกินบ่อย
ร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปาก
ค่ะ
วันนี้เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ FC เรามาตุ้มโฮมกันกินข้าวเนาะ
ถ้า FC ท่านใดมา ก็สามารถนะมาสั่ง
หายแล้วหายไปหนึ่งวัน
ก๋วยเตี๋ยวทานได้นะคะ
กับหนึ่งคืนมาเมื่อเช้านี้ตอน
วันนี้นะคะ รู้สึกว่าจะมีลูกค้านั่งรอก๋วยเตี๋ยวนะคะจ้ะ
คุณไปทำหมันค่ะ
FC น่ารักมากนะมาอุดหนุนนะ
มารู้จ้ะ ไม่ได้ทำหมัน
จ้ะ
เอาเหรอ
ค่ะ
ทางนั้นแน่นอน
มากินข้าวค่ะ
จ้าจ้าจ้าขอบคุณจ้า
แกงหน่อไม้
ลุงช่างทานข้าวแล้วนะคะทุกคน
มาค่ะ FC ข้าวด้วยกัน
จ้า
แม่
กินข้าวเลย
จ้ะหนูทานแล้วค่ะหนูทานแล้ว
มามามา
เสือ
จ้ะ
อันนี้นะ
พอดีวันนี้หิวแต่เช้าเลย
น้ำเจ้าตัว
เอางวดนี้อะไรเนี่ย
ปล่อยว่า
ได้ตัวไหน
ของพี่สระกันละต้นโมก
เหรอ
ซื้อ
ย้ายหรือเปล่าน้ำ
สวยนะ
ประดา เดินน้ำตัว
เออย้ายจนอ้อมแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
ลมเลยมาตักที่เลยนะอ้อม ลมมันนี่ลมนิ่ง
ค่ะแล้ว เริ่มมันเหี่ยวเหี่ยวกันย้ายไปย้ายไป
ลม
ย้ายไป30 นาทีไปละ
ครับผม
โอ้ย30 นาทีกับชั่วโมง มันก็สดชื่นขึ้นแล้วล่ะ เป็นบอก
เออเห็นแล้ว เมื่อกี้มันเห็นแต่ประดา
ได้เจียว ตัวเดียวไปเจียวเลย
แจ่วละงานนี้ แจ่วก็คือน้ำพริกนะถ้ากินข้าวไม่มีน้ำพริกก็บ่แซ่บแค่ไปน้อง
ใส่เข้ม ยังเข้ม
แกงหน่อไม้
อืม
ออกไปละ
อืม
ใส่เปลือกหอย
กำลังทำงานอยู่
ห่วงวันนั้นลมมาโอ้ยร้านก๋วยเตี๋ยวป้าจะเป็นยังไง
เขา แต่เหมือนว่าจะให้มันเข้ม
แข็งแรง
ไปได้ไม่ค่อย
ผ่านการทดสอบ
เออน้ำมาดิ
ขายแล้วใช่ป่ะ
ยากแล้วค่ะ
กลางไว้ก่อน
มันโมเมนธรรมดาใช่ไหม
เข้มเขา
จ้ะเราสู้
โอ้โห
โอ้ยเอานั้นวันน้ำเติม
เขาเรียกลมโชย
มาแล้ว
แกงร้อนๆอ่ะมันจะรู้สึกว่ามันไม่เค็มเวลา
ต้องรู้เลยขนาดตัว
เออตั้งห้าอะไร
ค่ะอ๋อพอดีลุงช่างปัญญาเฮ็ดบ่แล้วเนี่ย
แต่ถ้าเกิดมันเย็นๆลง
จ้ะ
ถ้าขนาดเย็นเนี่ยเพราะว่ามันจะไม่กำให้กำเริบ
มันจะรู้ว่า เรื่องหอย
เป็นไงบรรดาโอ้โหเงียบกริบเลย อยู่
หอย
<laughs> แซ่บบ่
ตอนแรกว่าจะเดินขึ้นไปหุง
โอ้โหจะมาไม่รู้เลยเนาะ
มันมีด้วย
ข้าวแต่ว่า
เออ
ครูบอกว่ามากินข้าวก็เลย
อืม
สู้แล้วเห็นมันออกมาแบบนี้นะมันก็สุกแล้วลุง
ต้มหอยห่าที่หอยอยู่บน
หมดแต่ต้มหอย
<laughs> ลุงช่างบอก
ไม่รักสุขภาพเลย
ต้ม ต้มหอยแป๊บเดียวยกขึ้นแหละ
ต้มหอย พญาจะไม่ตายเลย บอกฟ้ามันเปิดสุกแล้ว
จริงๆแถวบ้านฟ้าเปิด
แต่เขาบอกว่า
ต้มนานเอากลัวหอยมันหด
หด
มันไม่ได้หดนะมันไม่ได้หดไปไหนนะมันก็ยังอยู่ที่เราแหละแต่ว่า
มีอะไรไหม
กลัวหอยมันหด
เขาบอกว่าถ้า
ถ้าต้มอย่างเงี้ยมันกลัว
อ่า อ่ากำลังเถียงเรื่องการต้มหอยอยู่นะ
หอยมันจำศีลไม่ฟังพระพระสวดอ่ะ
FC เออ ระหว่างแม่ครัวกับลุงช่างนะ
มันอยู่ในช่วงนี้หอยมันจำศีล มันก็เลยผอม
เออ
หอมจะหอย
ไม่ใช่
อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ
จำศีล
มันจะมีข้างขึ้นข้างแรม
ว่าใครสรุปแล้วใค
นั่นแหละครับ
รถูกใครผิด
ข้างแรมมันจะหอยจะผอมข้างขึ้นหอยมันจะอ้วน
นั่นไง
เออ
เจ้าเนี่ย
เพราะช่วงข้างแรมมันจำศีล15 วันหอยน่ะ
ซื้อมาสาม
พระท่านเทศนาท่านยังบอกเลย ทึ่งกับหอย หอยจำศีล15 วันเวลาเรามาต้มมาทำแกงกินอ่ะ
อืม
ทำไมมันผอมครับอ่ะก็มันจำช่วงอยู่ช่วงจำศีลเนี่ยมันอดอาหาร
อืม
มันไม่กินอาหาร ช่วงข้างแรมนั้นนะครับ แต่ช่วงข้างขึ้นมันก็กินอาหารมันก็อ้วนเนี่ย
ต้องแอนเป็นที่ไหน
เหมือนในปูน่ะอ้วน
แสดงว่ากล้องไม่ได้ด้วย
ร้านมาลงที่ปุ๊เนาะ
อ้วนหน้าบานเป็นจานเชิงเลยเวลา
ปุ๊เลิกกินได้แล้ว
อืม
ของ หน้านี่บานเลยอะไรสด
อืม อืม
ฟัง ฟังมันนี่ลูกค่อยระเบาได้มันนี่
จ้า จ้า
ทำอะไรให้กินไอติมไหมเนี่ย
แม่ มาอีกแล้วประโยคนี้ กินแล้วเนาะอันนั้นบอกเขาอยากเขาไปกินแล้วเนาะ ไปกินต้มตำตำอย่างอื่นไม่เขาไปกินเนาะ
กินแล้ว แซ่บบอกแซ่บก็ว่าแซ่บ
เยอะ
พ่อถุงจะซื้อไป เกี่ยวว่า ง่อย ถุงย่าประทุมไหม ซื้อ
แต่ก็จะนั่ง
วันอาทิตย์ ประทุมด้วยป่ะ
อาจ
กินน้ำส่งแซ่บ
แก งน้ำไม้ซุป
พอเสร็จนั้นแล้วจะไม่เข้าไปกันเหรอ
เอาไปเล่าแล้ว
บ้านจะมาทั้งโน่เลย
ฮะ
ไปกินยังดี
ฮะ แล้วพ่อกินไหม ไม่กิน
ยื้อปรากฏใหม่ด้วย
ฮะ ได้กินไหม
ถึงเลย
เอากินถุงใช่ป่ะ
10บอก
ปรากฏ2-3 ตัวด้วย
4
โอ้ยลุงไอ้เบิ้งคลิปเขาไปยิงแล้วยิงบ้านนี้ก็ได้พระรามสอง ยิงตัวน้อยได้ตัวใหญ่มานำ พ่อเขาท่านไปจำปาไปขอ
เรื่องข้าว
10 โมงแล้วนะมื้อเช้า
โอ้โหโทรมาแล้วมันไม่โทร
ข้าวสัวก็มี มาเด้อ
เอาวัน
นะครับพี่เหมยทานข้าวด้วยกัน
จ้าขอบคุณจ้า
ชีวิตบ้านๆกินง่ายๆอย่างนี้แหละ
ได้
กินหรูอยู่แพง
เอาเราจะมายัดทำไมกับตะกร้าก็มีร้านก็มี เอามาจากไหนเนี่ย
เก็บมาด้วยกันลืมแล้วเหรอ
อืม
หนูไม่ได้ใส่ในกระเป๋าแม่
กินข้าวยัง หิว กินข้าวยัง ไม่กินอย่าบอกแล้วกินมาม่าแล้ว
แขนเอา
เอาแห้งไว้
มันจ้วงเอาแล้วก็ตุ้มเอา
ดูอะไร เลข7นะ
แกงหน่อไม้มันได้แกงอ่ะ
ไม่รู้
ขอบคุณนะ
เจ้ากินยังข้าวเหนียวบ่
เก้านั่น มันเป็นแซ่บ
เออ
น้ำร้อนเนี่ย ไอเดือนก็น่ะ
ไม่หมอนเนี่ย
ไม่เป็นไร
กินยังไง
นั่นคือน้ำ
แกอยากซด
ว่าแกงหน่อไม้ เข้มมันมา
ลุงมองดูลุงมอง
มันไม่ได้เค็มมันอร่อย
โอ้ยปล่อยไปเถอะอะไร
ไปสูบน้ำ
เออแต่มันอยากซดน้ำ
แตก ลืมจับนิ้ว
ไปเอาน้ำที่หม้อมา
น้ำร้อนๆน้ำมันก๋วยเตี๋ยว
นั่นเห็นไหมแกอร่อยของแกนะลุง
อืม
เออ
แบบ
ซดน้ำหมด
อืม
ใจเขา จำ
นะ
ทีหลังมันต้ม
โอ้
น้ำต้มน้ำไหม้นะไว้เท่าสดเด้อ
โชคมาอีกแล้วโชคมาอีกแล้วนุ่น
ไปปรุงมัน
โชคมาอีกแล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็ขอให้ FC ทุกคนโชคดีเด้อนะคะ ร่ำรวยเงินทอง เป็นบริษัทมโนซับจำกัดด้วยนะคะโปร
แกงน้ำไหม้เขาเห็นน้ำคุกคิกมันจะสดน้ำแกงน้ำไม้
นะชุดร้อนนะคะก็อย่าลืมสั่งซื้อในนามช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะ
เอาก็จังว่ามกอยู่กบอยู่เขียด
ขอบคุณ FC ทุกคนมากค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
คนบอกว่ากินก็เป็นน่ะ
กินบ่เป็นยังไงจะบ่กิน น่ะพวกนี้กินเป็นนี่
ไม่ได้กินน้ำที่ห้องไหน
ขอพูดกับคุณต้นโอมชาแนล
แล้วก็จะเฮอไปเอาน้ำ
โอ้โห
มา
หอย
กินข้าวหอยเสือ
หอยเต็มโต๊ะเลย ใครได้หอยมาเนี่ย
99บ่มีบอก
กินข้าวกับหอยครับ
99 เบิร์ดค่ะเหลือแต่66ค่ะ
แล้วก็มีแกงหน่อ
มื้ออื่นค่ะหวย
ครับ
ไม้
ก็ออกแล้วค่ะ
ข้าวเด้อ
จ้าจ้าแซ่บๆเลยค่ะ
แกงหน่อไม้เนี่ยเห็นปุ๊แกงนะเมื่อเช้า
มาจากแม่
หน่อไม้มาแต่ใด
บุญถิน
แม่บุญถิน
ไปสวนแม่บุญถิน
เอาไปสวนแม่บุญถินมาไปบุกถึงที่สวนที่กกตูมเลยเหรอ
ไปถูกกับสับที่กอเลยเหรอ
ไม่ได้บ่
สับที่คอเขา
ไปดูคลิปในช่องปุ๊อ่ะก็เป็นแบบ
โอ้
โอ้ย เดี๋ยวนี้เป็นแล้วเดี๋ยวนี้เป็นแล้วฮะ
พัฒนา
ทุกอย่าง
อือหือ
จะขุดเองเลยบอก
ก็
นะ
ไม่เห็น
ธรรมดาแล้วธรรมดาแล้วงานนี้
คิดว่าขุดเอง
หน่อไม้อะไรปุ๊ ของคุณน่ะ
เลี้ยงมาก ไปเลี้ยงนะ
มันเป็นหน่อใหญ่หรือหน่อเล็ก
แม่ได้กลับ
ไม่ใหญ่ไง
หน่อใหญ่มันเล่าอยู่แบบนี้
ไปทุ่ง
ขามเก่า
ชุ่ม
คุณที่เข้ามารับชมคลิปนะฮะ
ไปชุ่มแล้วปลูกอยู่นู่น
ผักกิมจุ้งตะกี้ก็เอามาขายตลาดน้อย
ใช้เวลาอย่างน้อยสัก 4-5
ค่อย
บ้าน
นาที
ว่าละซับ
ลุง
นะ
หน่อขนาดนี้
มาอยู่มื้อน่ะ
คลิปให้นะถ้ามีเวลาก็
ว่ามีอยู่สองหน่อ
ป้าจะบ้าน
รับชมให้จนจบเลยนะครับ
ย่าลุงไม่ได้ซับ
เออมันขึ้นตะกอนมันขึ้นล่ำเนี่ยสีแดง
แกงได้หมด
เป็นหมอบ้างไปเห็น เห็นผมกิน
นอนบางใหญ่
ปีนั้นก็อยู่นี่ไงเราปลูกก็เราย้ายอยู่นี่แหละไปนู่นเนี่ยย้ายจากครัวเนี่ยไป
ได้
เออ
เฮ้ยคูแกงแห้งคูแห้งออกแห้งคูแห้งออก
นอนบางใหญ่
มันมาเว้า
เอาอีดีเลย
มันไม่มาเว้าคอยมีเซอร์ ฟังรู้เรื่องไหมครับ
ก็ได้อยู่ ไม่รู้ก็ถาม
ภาษาภูไทยภาษาภูไทย
เป็นมาแกงอาทิตย์หนึงเอาแหละเนาะเอามาแกงอาทิตย์หนึงเอาอีก
ไม่รู้ก็ถาม
มันมาเว้า
แล้ว
คอยมีเซอร์
ไอ้ช่วงนั้นมันเป็นหน้าฝนเลย
เออ
รางวัลที่หนึ่งจะได้ไปช่วย
ขาดน้ำต้องเติมน้ำ
ดูที่เผื่อเจอเลขถูกใจ เอาเลข90ดังวันนี้
แม่นครับ90เบิดแล้วค่ะ
ที่บาง
เหลือแต่60
ต้นโม่690 600เนี่ย609อันนี้
ตุ้มโฮมถึงที่
09
มา
การเตียง อิ่มแล้วเหรอ
นั่งก่อนหมู่เนาะ
มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำเด้อ
เสือก็ไปกินนะ อย่าปล่อยให้เป็นเสือหิวนะ มันน่ากลัวเสือหิว
ข้าวสวยมีเสือ
หิวธรรมดาไม่เท่าไหร่
ข้าวเสือข้าวสวย
หิวโชว์
ข้าวสวยมี
ถึงเวลาแล้วเขาสวยมีใช่ไหม
แล้วจากอันนี้ว่า
ไม่หวดนะ
ไม่หัว
นึ่งเลย
เขาสวยนึ่งเหรอ
ต้มหอยก็อร่อยอร่อย
มีข้าวสวยนึ่งด้วย
ป้าไม่มากินด้วย
เดี๋ยวออกมาเหมือนกันครับ
ครูบอกให้ออกมาแล้ว
อันว่าบริสุทธิ์น้ำจะคือกินนั่นหอยต้มนั่น
พูดจากเทวดาเจ้า
ก็กินน้อยต้มแล้วก็ต้มน้ำแกงทำไม
ไม่ใช่นิ้ว
หอยต้มมันบ่มีน้ำ
ไม่เดี๋ยวเอาน้ำ
อ๋อนี่เดียวนี่สดได้คือเดียวนี่นี่นี่
ว่าบอกว่าค่อยกินไม่ได้ก็กินไม่ได้มีน้ำ อันแจวก็ห้ามจ้ำมันบ่ได้สด
พอแล้ว
เดี๋ยวแซ่บ
พริกเผ็ดดีนะ
พริกยัง
ที่สำคัญหอมมะนาว
พริกจิ้มมาเหรอ
หอมมะนาว
พริกใส่มะนาว มันหน้าช่วงหน้าร้อนด้วยมัน ลด
94ก็
คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ป้าก็ 94
สวัสดีค่ะ